เออมาตรงนี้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 ลูกมาตรงนี้มาหาแม่มาเออไอ้ยุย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 บุญรักษาพระคุ้มครองนะ อ่ะแม่ให้ลูกเออแม่รักหนูนะแม่เอาบุญมาฝากลูก กินขนมลูกกินขนมลูก หนูจะไปตรงไหน เอาแม่ เอาเอาเอา จะไปไหนลูก หนูไปเรียกใครไม่ต้องไปเรียกแล้ว อันนี้แม่ให้ลูกอ่ะอ่ะขนมเนี่ยแม่ให้แม่ไปแล้วนะแม่ให้ เออเออเออเอาแม่ให้หนูอีกอันหนึ่ง อยู่ตรงนั้นอีกสองอันนะอืม น้ำแข็งกินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งกินน้ำแข็งเออแม่มาดึกตีสองจะครึ่งแล้ว เดี๋ยวกินข้าวลูกอ่ะอ่ะอ่ะกินน้ำแข็งกินข้าวยังมามามาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ แม่เอาบุญมาฝากนะลูกขาหายยังลูก แม่แดง มามากินข้าวลูกลูกกิน กินซะกินซะลูกกินซะ กินซะลูกน้ำตาลครับกินเลยลูกโอ้ต้องให้แม่มาอยู่ด้วยเหรอจุยจุยเดี๋ยวแม่เติมให้ลูก กินเลยลูกกินเลย แม่แดงกินเลยค่ะ กินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่เติมให้นะโอ้ยอร่อยอร่อยแม่เติมให้ลูก โอ้ยตาลอร่อยไหมคะตาลอร่อยไหมคะ ดาวกินเลยลูก กินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก กินเลยลูก กินแล้วลูก หกสามสี่ครับ กินเลยลูกกินเลยลูก กิน กินนะ กินลูกเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก กินเลยลูก กิน กินให้อร่อยนะลูกนะ กินลูกกินกิน กินเลยลูก กินลูกเดี๋ยวแม่ต้องไปให้ข้าวคนท้องอีกตีสองครึ่งแล้วแม่เอาบุญมาฝากนะแม่ไปวัดยานมาลูก นะ อืม อืม แม่ไปวัดยานมาแม่บุญมาฝากลูก กินข้าว อิ่มแล้วเหรอ ขนมไหม แม่ให้ลูก อ่ะตาล อ่ะ ดาว พี่วัว แม่แดง แม่แดงไม่ให้หรอก อันนี้แม่ให้น้ำตาลสองอัน ใครยังไม่ได้ขนม ใครยังไม่ได้อีก ตัวเล็กอ่ะ เล็กแม่ให้หรอก ตัวน้อยแม่ให้หรอก ตัวน้อยกินเลยค่ะ แฝดกินข้าวเนี่ยมาม่าเอาข้าวให้เนี่ยมีน้ำด้วย ไปกินข้าวไปลูกไป ไปกินข้าวไป เนี่ย เจ้าแฝดกินข้าวเนี่ยลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ กินข้าวลูกแฝดกินข้าวลูก กินข้าวลูก กินข้าวกินข้าว บาวกินข้าวลูก ไม่ให้แฝด กินน้ำแข็ง กินน้ำแข็ง กินน้ำแข็งนะคนท้อง ตัวเล็กตีสองลูก ตีสามละ เดี๋ยวมาเอาข้าวมาให้กินนะ มาไปวัดยานมาเอาบุญมาฝากนะลูก บุญรักษาพระคุ้มครองลูก กินน้ำแข็งลูก เดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้ ห้องเละเทะหมดเลย เทอาหารให้หกหมดเพื่อนๆ กินข้าวยัง มามา อ่ะ มีไก่ มีหัวใจ มีตับ เออ แล้วก็มี ซี่โครงบดละเอียดนะ ซี่โครงไก่บดละเอียดเลย แล้วมีข้าว มี มีน้ำเป็ดพะโล้ อืม อืม แล้วก็มีเนื้อไก่ มีหนังไก่ มีตูดไก่ อืม กินให้อร่อยลูก กินน้ำลูก แม่เติมน้ำให้หนูทุกวันนะลูก เมื่อกี้เอาข้าวมาให้กิน กินหมดแล้ว กินน้ำลูก กินน้ำ <laughs> มีสอง ตัวเล็กอ่ะ หมดยังคะ <laughs> แม่ให้ เอาอะไร เออไม่ต้องร้องไห้ แม่มาแล้วนี่ไงจะร้องไห้ทำไมเรา ขี้แงเรา ขี้แงกี่โมงแล้ว จะตีสี่แล้ว <laughs> แม่ยังอยู่กับหนูอยู่เลย จะตีสี่แล้วลูก อืม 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 เลี้ยงหมาก็เลี้ยงเป็ดด้วย เลี้ยงหมาข้างนอก ข้างนอก ข้างนอกบ้านหนูด้วย คนท้อง โอ้จะดมมือแม่ดูอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ โดนตา ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษ แม่ขอโทษค่ะ อ่ะ คนท้องอ่ะ แม่ให้ เออ เออ อ่ะ ดูได้ค่ะ อันบีสองอ่ะ อ่ะ ไก่ขันแล้ว เช้าแล้ว แม่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย แม่เอาบุญมาฝากนะ วันนี้แม่ไปวัดยานมา